แถบนี้ แถบนี้ป้าปลูกกระเทียมไว้นะ ก่อนที่หิมะจะลง แหมเขี่ยปุ๊บเจอหญ้าปั๊บเลย ไม่ตายนะคะหญ้าเนี่ย ฝังดินอยู่เนี่ย ป้าจะลองเขี่ยดูว่ามัน อยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้ ดูใน YouTube เขาบอกว่าให้เอามาเสียบไว้ก่อนที่ หิมะจะลง ทำไมไม่มีสักหน่อเลยล่ะ หรือว่าจะไม่ขึ้น หรือว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยมีแดด แต่มีหญ้านะ แต่มีหญ้าเนี่ย ลองดูไง เห็นเขาคุยว่า เออ ใน YouTube อ่ะ เขาทำให้ดูเราก็ทำมั่ง เอาไป ไปไหนหมดล่ะ ไม่มีสักหน่อเลยอ่ะ ไม่มีสักต้นเลยอ่ะ มันต้องมีสิ ป้าปลูกไว้ตั้งครึ่งกิโล คือเสียบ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 ไว้อะไม่ได้มาร์กนะว่าอยู่ตรงไหน เอาไปไหนหมดล่ะ อย่างน้อยๆมันต้องเห็นสัก สัก สัก สักกีบหรือว่าสัก นี่มันไม่เห็นอะไรเลยอะ ต้องเอามาปลูกใหม่ไหม แต่ปลูกไม่ได้หรอก เพราะว่าลุงก็จะเอาดินมาถม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ต้องถมดินให้สูงขึ้นอย่างเงี้ย ให้มันเทลงมาอย่างเงี้ย น้ำมันจะไม่ไหลลงไปตามร่องเนี้ย มันจะไม่ซึมเข้าบ้าน ไม่น่าเชื่อเลยไม่เห็นเลยสัก สักกลีบกระเทียม มันต้องให้เห็นมั่งสิ ไม่ใช่ไม่เห็นเลยเนาะ ก็ไม่ได้ฝังลึกนะ ไม่เห็นเลยจ้า ไม่หาแล้วปวดเอว เนี่ยปลูกทั้งแถบเลย จนถึงตรงนู้นน่ะ ไปไหนอะ <laughs> มันก็ไม่ได้เน่านะ มันถ้ามันเน่ามันก็ต้องเห็นสิ ว่าเออกระเทียมเน่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีซากกระเทียมเลยอะ สงสัยจะไม่คืนแล้วล่ะ เชื่อได้ไหมเนี่ย YouTube เขาเนี่ย